ทีมงานทีมงานมาแล้วพี่น้องทีมงานสิบแปดล้อ มาแลนรถยี่สิบล้อครับพี่น้อง ยังแรงพอครับพญทัดบ้านอยู่ท่งเฮ็ดงานคือเก่าครับพี่น้อง isuzu สามหกศูนย์ อ่าถอยถอยครับพี่น้อง ทีมงานสิบแปดล้อทีมงานสิบแปดล้อ ถอยถอยหัวหน้า ตามแล้วสิบอก อ่าพอดีพอดีงามงามงาม อ่ายกยก ดำขาตะกะแตนครับพี่น้อง isuzu สามหกศูนย์ ทีมงานสิบแปดล้อ โอ้ มากับหัวหน้าเนตรวัดมือนี่ครับ isuzu สามหกศูนย์ สิบแปดล้อสิบแปดล้อ ย่ำแรงๆพี่น้อง บรรยากาศปูยาง <laughs> โซเฟอร์ครับโซเฟอร์ มืออาชีพครับ
ยากครับ จากรถไถออกจากรถ
ต้องต้องเหยียบเบรกไว้ตลอดพี่น้อง <laughs> ทีมงานทีมงานมือนี้ครับ บรรยากาศคือฟ้าคือฝน สวยงามครับพี่น้องสวยงามครับ isuzu สามหกศูนย์ สิบแปดล้อ